ดีค่ะ เย็นๆแบบนี้นะคะ เมย์ก็จะพามาพบกับรถเข้าใหม่นะคะ ตัวนี้มาสดๆร้อนๆเลยนะคะ เมื่อ 1 ชั่วโมงที่แล้วเองนะคะ อันนี้ก็เอามาอวดกันก่อนนะคะ เผื่อว่าใครหา Camry อยู่นะคะ ตัวนี้เป็น Toyota Camry นะคะ ปี 2008 นะคะ 2.0 ตัว G นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปนะคะ คนไหนหาอยู่นะคะ อยากได้รุ่นนี้อยากบอกว่าราคาไม่แพงนะคะสำหรับใครที่หาอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะเปิดราคาอยู่ที่ 279,000 บาทนะคะ แต่ถ้าใครดูไลฟ์นี้นะคะ หรือว่าสนใจนะคะ บอกดูมาจากคลิปพี่รถเมย์คลิปนี้นะคะ ลดไปเลยค่ะ เหลือ 269,000 บาทเท่านั้นจ้า ไม่พอเท่านั้นนะคะสำหรับท่านใดที่มาออกรถนะคะ รุ่นนี้ผ่อนไม่เกิน 6,000 บาทนะคะ Camry ผ่อนไม่เกิน 6,000 บาทสุดยอดเลยค่ะ ใครอยากได้นะคะ ทักเซลล์เจรถเมย์มาได้เลยนะคะ ออกรถวันนี้ขับฟรี 45 วันนะคะ พร้อมเติมน้ำมันรถให้ฟรี สนใจทักมาได้เลยจ้า ตามเบอร์โทรเลยนะคะ สวัสดีค่ะ